สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว HARRY MAGUIRE นะ ตัวนี้ส่วนสูง หกฟุตสี่ work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move ห้าดาว แล้วก็ weak foot สี่ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่ามีอยู่แค่ option เดียวเลยนะ คือ Engine เพราะว่าแม็กควายเนี่ยต้องการ boost ในเรื่องของ balance ที่สุดเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี flair long passer power header แล้วก็ outside foot shot ครับ ก็ไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง สวย วาดิโอมา แม็กควายเต็มตัวนะ ไม่ได้วะเอาได้เนี่ยแม็กควายมา debut debut ทำงาน ออกได้ไงอ่ะ กดเบามากเลยนะ มาแม็กควายเต็มตัวนะ kick off glitch ไป ได้นะเนี่ย ชิปไป โอ้โห แม็กควายเออ ลูกแรก สวยงามโอ้โห ต้อง kick off glitch ว่ะโล่งๆแบบนี้ แม็กควายเต็มตัว โอเค สวย อันนี้แหละแม็กควายโอกาสทองแล้ว โอ้โห มันไม่คมเลยแม็กควายดึงมาได้ปะขึ้นมา แม็กควายแม็กควายโหผ่านแม็กควายหมด โอ้โห ผ่านแม็กควายหมด one bar พอ เออโหผ่านไปผ่านมา สุดท้ายยังได้ต้อง one bar ว่ะ ไม่งั้นยาก โอเคสวย ลงมา ไปได้ปะแม็กควายมา นั่นแหละแม็กควายดึงมา อิลาสติโก ยิง เฮ้ย ได้เรื่องลูกนี้สวยงาม ไปได้ปะนั่นแหละฟิโก้สวย แม็กควายวิ่งนะ แม็กควายมา เอาว่ะ one bar พอ โอเคแฮตทริกว่ะ เอาเรื่องแต่ว่ามันมันต้องหาช่องเองว่ะ มันไม่ค่อยขยับให้อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่แม็กควายมาโหเขาดักว่ะ ได้ปะวะ ได้เนี่ย โอเคแม็กควายสวยงาม kick off glitch อีกแล้ว ตัว lengthy คือแบบดีทุกตัวกับ kick off อะโอเคสวย ไปได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูพลัง lengthy นะ เทรนเปิดให้ไม่ไม่มีทางพลาดอะเทรนชงให้แล้ว ยิง โอ้โห นิดเดียวว่ะ นิดเดียวจริง เป็นตัวคอนเทนต์ของจริงอะลงมาโอ้ยแม็กควายลองซัดดิ เออ สวย ไปก่อน เดี๋ยวลองไปกับ skill ดิ โอเค สวยโมลาซี่มาโหไม่ติด โอ้โหชนคาน กด cancel นะเมื่อกี้ เสียดาย ต้องต้องเขียวว่ะ ไม่เขียว โอ้ยชนคานว่ะ มาแม็กควายใหม่ โอเค สวย อิลาสติโก้ reverse อิลาสติโก้โห delay มาก คืนให้เพื่อนก่อน มา reverse ใหม่ เออ สวย ยิง โอเค แม็กควายสวย เออ พอแบบให้อภัยได้นิดนึงนะ เดี๋ยวรอแม็กควายแป๊บ มา แม็กควายใส่ก้อยไป โอ้ติดแดง โอ้โห ชนคาน เกือบเข้าเฉย โอเค สวย แม็กควายไป เฮ้ย ได้อยู่ ยิง โอ้โห พยายามมาก เอาใหม่ แม็กควายวิ่งนะ ซัดไปเลย step over เดี๋ยวลองดู โอเค แม็กควายมาสักที หูลูกนี้สวยสุดแล้ว โอเค โอเค เริ่มจะให้อภัยได้เล็กน้อย เล็กน้อย โอเค สวย แม็กควายวิ่งนะ โอเค แม็กควายหลุดแล้ว เนี่ยดูดิ แม่งดุดเป็นเลงตี้ที่โดนฉุดมากอะ speed อะยิงไป โอเค โอเค speed คือแบบไม่ค่อยไหวว่ะ ดูไม่ค่อยใช่เลงตี้อะเอาความเป็นกองหลังกลับมาหน่อย ไม่ได้อีก โอเค สวย ลงมา ขึ้นมาได้ปะโอเค สวย one bar พอ โอเค แม็กควายสองลูก โอเค เกมนี้น่าจะเกิดแล้ว เออ แม็กควายแม่ง A ได้นะเว้ยสำหรับผมอะเออ สวย แม็กควายมา โอเค แม็กควายแฮตทริกว่ะ แฮตทริกเกมที่สองป่ะยี่สิบนาที โอเค เกิดแล้วเกมนี้ แม็กควายโบลาซี่มา โอเค สวย มึงได้ขายหน้าแน่โห แม่งไม่ติด โอ้โห นิดเดียว โบลาซี่ไม่ติดเสียดายเหมือนเล่นซ่อนแอบอะดูมันหาช่องให้ดิ แอบเนี่ย ดูแม่งวิ่งไปแอบดิ คือจะส่งให้มันได้ป่าวะ โอเค ได้อยู่ ช่องนี้ โอเค ลูกที่สี่ โอ้โห แม็กควายเอ้ย เฮ้ย เหนื่อยวะแม่งไม่ใช่เลงตี้อะแม็กควายอะแม่ง แม่ง shit เลยอะแม่ง shit speed เลยอะ shit run type อะไปได้ปะโอเค แม็กควายต้องด่า ต้องด่าจริงว่ะ ไปได้ปะแม็กควายอ่ะเดี๋ยวลอง power shot ดู ลอง test ดู อุ้ยได้อยู่ step over ไป โอ้ยมาว่ะ power shot ไป อ่ะขึ้นมา โอเค ต้องแบบต้องแบบเนี้ย มันทำให้แบบ คือตัวจังหวะแบบนี้มันโกงอยู่แล้วไง ยิงให้เข้าพอ เอาแอคไป เออ กระโดดฟาดตีลังกา สามตลบ ไปปลุกปีศาจแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร ถือว่าเกมมันจะเปิดก็ได้ เอามาว่ะแม็กไกวไม่นะโอ้ล้ำว่ะ เป่าโคตรช้า เอ้าไม่ล้ำเหรอ เอ้าเกิดอะไรขึ้น ยิงไป เกิดอะไรขึ้น โอเคสวย ขึ้นมา แม็กไกวเต็มตัว แม็กไกวเต็มตัว อิลาสติโกยิง โอเค เขาทำแบบ pro player โอเค ต้องให้บ่นอีกแล้วเห็นไหมบ่นทุกครั้งคือแม่งก็หาช่องให้อะแล้วก็ยิงไม่เข้า โอเค เอาใหม่ แม็กไกวมา อิลาสติโกยิง โอเค คุยกันได้หน่อย สวยงาม กิดดี้ไป เออ เข้าคอนเซปต์ แม็กควายกิดดี้เท่ากับปลุกปีศาจฝั่งตรงข้าม โอเค สวย ลงมา HARRY MAGUIRE โอ้ย ได้อยู่มา โอเค สวย อุ้ย แม็กควายลง Rival แต่เอาออกเลยเหรอสำหรับบทสรุปของ HARRY MAGUIRE เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ครับ shooting ผมให้ เก้าถึงเก้าจุดห้า passing ผมให้ แปดจุดห้าถึงเก้า dribbling ผมให้ แปดถึงแปดจุดห้า แล้วก็ physical ผมให้ เก้าจุดห้า ครับสำหรับข้อดีหลักของแม็กควายเนี่ยที่ผมคิดว่าเห็นได้ชัดที่สุดนะจะเป็นในเรื่องของ physical เลยแม็กควายเป็นตัวที่ไหล่ต่อไหล่ดีแล้วก็ชิงเหลี่ยมดีนะจังหวะวิ่งเนี้ยแทงวิ่งถ้าไหล่ต่อไหล่ได้หรือว่าชิงเหลี่ยมได้ก็วิ่งไปจบสกอร์ได้ยาวๆเลยแต่แม็กควายเนี่ยก็ตามมาด้วยข้อเสียที่ค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับตัวท้ายภาคนะยกตัวอย่างที่ผมคิดว่าหนักที่สุดจะเป็นในเรื่องของ dribbling dribbling balance agility ตัวเนี้ยอยู่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า อะไรพวกนี้แหละ ซึ่งผมคิดว่าน้อยไปมากสำหรับท้ายภาคนะ คือมันจะกลายเป็นตัวเล่นยากไปเลยอะคือตอนแรกอะผมเห็นแม็กควายได้ skill ห้า ซึ่งผมคิดว่าอาจจะลบข้อเสียตรงนี้ได้บ้าง แต่มันก็ตรงกันข้ามเพราะว่าแม็กควายไปกับ skill ได้ไม่ค่อยดี แล้วก็เป็นตัวที่เล่นในกรอบได้อึดอัดมากๆอะแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะ ผมคิดว่าแม็กควายในราคาแสนแปดเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวเลยที่ผมคิดว่าเทียบได้ดีที่สุดนะ นั่นก็คือแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนเนี่ยราคา ห้าหมื่นแปดพัน ราคาต่างกันเยอะมากๆอะซึ่งถ้าถามผมว่าใครเก่งกว่ากันนะ ผมตอบได้เลยแฮร์รี่เคนเก่งกว่าเยอะอะคือที่ผมให้แฮร์รี่เคนเก่งกว่าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ attacking เอ ไอ ล้วนๆเลยแม็กควายเนี่ย attacking เอ ไอ ค่อนข้างน้อย ซึ่งเทียบกับแฮร์รี่เคนเนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวเลย ถึงแม้แฮร์รี่เคนเนี่ยจะ skill สาม แต่ผมคิดว่ารวมๆมันสร้างความปั่นป่วนได้ดีกว่าแม็กควายจริงๆอะเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมให้อยู่ที่ สาม เต็ม สิบ นะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอาแม็กควายเนี่ยมาเทียบกับแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมเลยเพราะว่ามันเห็นชัดมากๆอะคือแฮร์รี่เคนเนี่ยผมให้อยู่ A บวกกลางๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบคุณภาพจริงๆและน่าจะตก meta ยากด้วยคือพอมันมีตัวมาเทียบขนาดนี้ผมคิดว่าการแบ่ง tier list แม็กควายเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นผมจะให้ tier list แม็กควายอยู่ที่ A บวกล่างๆแล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย